ในกัมพูชา ความโหดร้ายต่างๆ เกาหลีใต้เขาลุยมาแล้วก็ได้ตัวของคนเกาหลีใต้กลับไป 60 กว่าคนนั้นเนี่ย ปรากฏว่าสื่อเกาหลีใต้ลุยมาที่กัมพูชาไปเจาะลึกเลยครับว่าความโหดร้ายทารุณที่เหล่าสแกมเมอร์อยู่ในกัมพูชากระทำต่อคนของเขาเป็นอย่างไร สื่อของเกาหลีใต้ทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งทีวีรายงานกันถี่ยิบเลยครับ และเป็นการเปิดโปงที่ถึงแม้เราจะเคยได้ยินถึงความโหดร้ายทารุณเนี่ย แต่พอเขาเจาะลงไปในรายละเอียดเล่าเป็นขั้นเป็นตอนโอ้โห ยิ่งทำให้เราเห็นเลยครับว่ามันต้องจัดการให้ได้ และเราจะต้องฟ้องไปที่นานาชาติ เราต้องเป็นแกนสำคัญครับในการที่จะเสนอที่ประชุมสุดยอดอาเซียนในสัปดาห์ที่จะถึงนี้เนี่ยเรื่องสแกมเมอร์และกัมพูชาจะต้องตอบสังคมโลกครับ ดังนั้นวันนี้เราจะเห็นนายกรัฐมนตรีอนุทินครับพูดถึงเรื่องนี้ประชุมตั้งแต่เช้าแล้วครับ ภาพนี้คือการประชุมเหล่าบรรดาแม่ทัพนายกอง นั่งหัวโต๊ะเลยครับ นายกพูดเรื่องเขมรนี่แหละ นายกอนุทินนั่งหัวโต๊ะพูดคุยกับแกนนำของฝ่ายความมั่นคง ตั้งแต่ระดับรัฐมนตรีกลาโหม รัฐมนตรีช่วยกลาโหมปลัดกระทรวงกลาโหมผบ.สูงสุด รองเสนาธิการทหารปลัดกระทรวงมหาดไทย ประชุมกันที่ตึกไทยคู่ฟ้าหารือฝ่ายปมชายแดนกัมพูชา เกี่ยวกับเรื่องบ้านหนองจาน และการประชุม JBC ประชุมคณะกรรมการปักปันเขตแดนก่อน แล้วก็หลังจากนั้นครับตอนเช้าประชุมวงนี้เสร็จก็ไปกรมน.เพื่อจะคุยกันว่าประชุม GBC คือวันนี้นะครับ รัฐมนตรีกลาโหมคุยกัน วันนี้ 20-21 คุณอนุทินเจอใครบ้างในเช้านี้ที่ประชุมฝ่ายความมั่นคง ที่ตึกไทยคู่ฟ้าก็จะมีรัฐมนตรีกลาโหมณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยกลาโหมพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ มีปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกธราพงษ์มะละคำและก็มีผู้บัญชาการฐานสูงสุดพลเอกอุกฤษบุญตานนท์กับรองเสนาธิการทหารร่วมพลเอกณัฐพงษ์เพลาแก้ว คาดกันนะครับว่าจะมีคุยกันในวงนี้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ปัญหาหนองจานจังหวัด และก็พูดกันถึงสรุปผลการประชุมหารือ4ฝ่าย 4 ฝ่ายที่กัวลาลัมเปอร์นั่นแหละครับ สหรัฐมาเลเซีย ไทยกัมพูชา และเตรียมการประชุม GBC วันนี้ กับ JBC ด้วยนะครับ ทั้ง GBC คือระดับรัฐมนตรีกลาโหม และ JBC รัฐมนตรีต่างประเทศ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการเตรียมลงนาม สัญญาหรือข้อตกลงสันติภาพไทยกัมพูชาที่ประชุมอาเซียนซัมมิต 26 ตุลา ปรากฏว่าประชุมเสร็จนายกก็ไปประชุมคณะกรรมการกรมนครับ กรมนที่สวนรื่นนี่เป็นภาพนี้ จากภาพที่ทำเนียบไปประชุมที่สวนรื่น คุณอนุทินเป็นทั้งนายกและเป็นทั้งผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับกอรมน ซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่1ของปี 68 ประชุมที่ไหนประชุมที่อาคารรื่นฤดีกอรมนส่วนกลางที่ถนนราชสีมาดุสิต โดยที่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งก็เป็น รองโดยตำแหน่งเนี่ยผบ.ทบ.เป็นรองผู้อำนวยการกรมนด้วย โดยที่ทั้งชุดนะครับที่ไปประชุมที่ทำเนียบทั้งชุดก็มารวมกันที่กรมนอีก มีวาระการประชุมอนุมัติโครงสร้างอัตรากำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนใต้ เห็นไหมครับว่ามีทั้งชายแดนทางตะวันออกกับกัมพูชาและชายแดนใต้ และชายแดนใต้ตอนนี้ก็ร้อนนะครับตั้งแต่เหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมา ทำให้กรมนอยู่เฉยๆไม่ได้ครับ ต้องไปดูว่า จะทำอย่างไร กรมนส่วนหน้า แม่ทัพภาค 4ด้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ จำเป็นจะต้องนำไปสู่ความชัดเจนว่า เราจะทำไงกับ กัมพูชา เพราะว่าเรื่องนี้มันหมายถึงการที่ต้องมียุทธศาสตร์ร่วม ทั้งฝ่ายต่างประเทศฝ่ายกระทรวงกลาโหมฝ่ายความมั่นคง แต่ยังไม่เห็นการเรียกประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติบ่ายนี้นายกประชุมอีก วงหนึ่งครับวงนั้นคือคณะกรรมการปราบสแกมเมอร์ที่นายกตั้งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากถูกถาม ว่าเอายังไงสแกมเมอร์ทำไหม คุณอนุทินก็บอกทำสิสั่งไปแล้วเดี๋ยวให้ดูไลน์ก็ได้นี่บอกว่าไม่ได้ สร้างให้เกิด สิ่งที่บอกว่าเฉยชามากคุณอนุทินเอาจริงเอาจังหรือเปล่า คุณอนุทินก็อยู่เฉยๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางกัมพูชาจะเล่นเกมตลอดเวลา เราจะรู้ทันหรือรู้ไม่ทันเราไม่รู้ เพราะว่าล่าสุดเองเหมือนกันกัมพูชาก็ใส่ร้ายไทย ออกมา ประกาศขอทุนสนับสนุนจากนานาชาติในการกำจัดสารเคมีตกค้างที่อ้างว่าเกิดจากอาวุธของไทยเห็นไหม เห็นไหม นี่ก็จะมีลูกเล่นต่างๆที่ สร้างความเสียหายให้กับเรา ในลักษณะที่ เราเอง ไม่รู้ว่าเฮ้ย คุณเอามาจากไหนวะ แต่ว่ามันจะเกิด ฉะนั้นถ้าเราตั้งตัวไม่ทัน มันจะทำให้เกิดภาวะ ที่หนักหน่วงที่เรากลายเป็นผู้ตั้งรับ มันเขาจะลุยและเราจะอยู่เฉยๆนานาชาติก็จะได้ฟังแต่เสียงภาษา นักฟ้องอย่างกัมพูชาว่านี่ทำอย่างนี้กับเขาทำอย่างนี้กับเรานี่ครับ นี่เป็นข่าวที่มาจากสื่อ ของทางกัมพูชา บอกว่าเรียกร้องขอความช่วยเหลือนานาชาตินะมากวาดล้าง วัตถุเคมี เกิดจากสงคราม หรือเกิดจากอาวุธที่ไทยยิงเข้าไปข้างใน โอ้ถ้าไทยเราฟ้องมีคำว่า ICC ศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับที่ควรจะต้อง ทำให้เกิดความชัดเจนว่า เราจะฟ้อง ผู้นำกัมพูชา ผู้ที่เกี่ยวข้องกับที่ยิงเข้ามา ในเป้าหมายพลเรือนที่ปั๊มน้ำมัน ที่ห้างสะดวกซื้อ อันนั้นชัดเจน คุยกันตั้งแต่รัฐบาลก่อนว่าจะฟ้อง ฮุนเซนและผู้ที่เกี่ยวข้องในกัมพูชา คือพูดง่ายๆลากตัวไปที่ศาลอาญาระหว่างประเทศแต่ข้ามรัฐบาลมาแล้วเราก็ยังไม่เห็นการขับเคลื่อนเรื่องนี้แต่ประการใด ต้องดูว่าแล้วจะมีการขยับเรื่องนี้ไหมเพราะเรื่องนี้สำคัญนะครับ ต้องทำให้เห็นว่ารัฐบาลไทยเราไม่ใช่พูดเฉยๆแต่จะเดินหน้าลุยไปอย่างจริงจัง ทำให้เกิดสถานการณ์ที่ ต้องมองเลยครับว่า ไม่ใช่พูดเฉยๆทำจริง พอทำจริงแล้วเขาก็จะรู้เลยว่าต่อไปนี้แต่ละก้าวแต่ละขั้นตอนนั้นเป็นสิ่งที่ เขาประมาทเราไม่ได้เล่นเกมสกปรกไม่ได้ และข่าวคราวเรื่องความโหดร้ายทารุณของสแกมเมอร์ในกัมพูชาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไทยเราควรจะต้อง ระดมสรรพกำลังระดมข้อมูลต่างๆให้เห็น ว่ามันเลวร้ายขนาดไหน สื่อเกาหลีเนี่ยที่ผมติดตาม ไม่ว่าจะเป็น Korea Times ไม่ว่าจะเป็น KBS ซึ่งเป็นทีวีของเขาเนี่ย รวมไปถึง สื่อเกาหลีที่มีคนแปลจากภาษาเกาหลีเป็นภาษา อังกฤษแล้วเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่า Korea Times ตอนที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศคิมจีนานำทีมมาสื่อก็ตามมากันเยอะ ปรากฏว่ารายงานของ Korea Times หลายวันที่ผ่านมาบอกว่า คนเกาหลีที่ได้รับความช่วยเหลือเนี่ยออกมาพูดถึงความโหดร้ายทารุณความสยดสยองของแก๊งต้มตุ๋นในกัมพูชา เช่นบอกใช้ท่อเหล็ก และเอาท่อเหล็กมีไฟทรมานจี้ด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับ มีบทหนึ่งที่เขาสัมภาษณ์เกาหลีสองคน โชว์บาดแผลให้ดูเล่าประสบการณ์การทรมานภายในอาคารของแก๊งต้มตุ๋นคือให้สัมภาษณ์สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของตำรวจที่เซียนุวิลที่กัมพูชาเซียนุวิลกัมพูชานี่เซียนุวิลนี่คืออีกจุดหนึ่งนะครับที่ร้อนแรงมาก เพราะว่าวันก่อนนี่พอมีข่าวเรื่องเกาหลีเอาจริงเนี่ยและมีการยึดทรัพย์ของนายเฉินจื้อที่เป็น CEO ของกลุ่ม Prince เนี่ยปรากฏว่าที่เสียนุวิลก็เป็นก๊วนแก๊งเยอะมาก 4-5 ทุ่มครับปรากฏว่าหนีกันใหญ่ มีรถมารับหนีไปจากนั้นเพราะกลัวว่าจะมีการปราบ เพราะว่าเขาก็เชื่อละว่าถ้ามีแรงกดดันจากทั้งอเมริกาอังกฤษทั้งเกาหลีใต้นี่ รัฐบาลกัมพูชาก็ต้องเล่นละครต้องมาจับต้องมายึดต้องมีคนเสียสละบ้างแล้วต้องโดนจับบ้าง ปรากฏว่าหนีกันหัวซุกหัวซุนเสียนุวิลเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เป็นศูนย์กลางของสแกมเมอร์จริงๆ รายงานจากสื่อของเกาหลีบอกว่าเหตุเกิดที่สีหนุวิลตำรวจในท้องถิ่นเนี่ยได้ช่วยเหลือชาวเกาหลีสองคนออกจากอาคารเมื่อต้นเดือนเหลือทั้งสองเกือบจะพูดไม่ได้เลยเพราะว่ายังหนาวสั่นอยู่ ตอนหนึ่งในสื่อ Korea Times เนี่ยอ้างคำพูดของเหยื่อสองคนนี้บอก โอ้โห ทุกวันนี้ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงลูกกุญแจหมุนเนี่ยยังผวาเลย ลูกกุญแจหมุนนี่แปลว่ามีคนเข้ามาจะขู่จะทรมาน เพราะว่านึกถึงตัวเองถูกทุบตีด้วยกระบองไฟฟ้านะบอกว่าโดนอย่างเงี้ยหลายเดือนเลยสองคน แล้วก็บอกเช่น คนหนึ่งเนี่ยอายุ 28 อีกคนหนึ่งอายุ 35 เรียกว่าเป็นนายกกับนายขอกันแล้วกัน บอกว่าเล่าให้ฟัง เล่าให้สื่อเกาหลีฟัง ให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีนอกจาก Korea Times เนี่ยสื่อภาษาเกาหลีฮันกุกอิลโบ ที่นั่นเลยครับที่ตม.ของเสียนุวิลเลย เขาเล่าอย่างนี้ เอาสั้นๆแล้วเดี๋ยวอาจารย์เอจะมา แชร์ให้ฟังรายละเอียดที่อาจารย์เอไปตรวจสอบมา คือทั้งสองคนบอกว่าถูกหลอก ให้มาทำงานออนไลน์เงินเดือนดีๆ ชีวิตสบายๆเงินเดือนสูงสภาพความเป็นอยู่ก็ดี ปรากฏว่าพอมาถึงเนี่ย ก็ไป ติดอยู่ในแหล่งอาชญากรรม ชื่อดังที่นั่น บอกว่าจุดตรงนั้นเขาเรียกเหวินฉี เหวินฉีที่ภาษาจีนนะก็แสดงว่าเจ้าของ เหล่านี้เป็นทุนจีนจีนเทาด้วย เหวินฉีนี่เป็นชื่อของอาคารกลุ่มหนึ่งของแก๊ง หลอกลวงนี้ เครือข่าย call center ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยอยู่ตรงศูนย์กลางนี้ ปรากฏว่าพอถูกหลอกมาบอกเนี่ยมีงานดีเงินเดือนดี ชายคนแรกนายกที่อายุ 28 เนี่ยบอกว่าความจริงตอนนั้นทำงานอยู่ที่เกาหลี พอเห็นในอ่านใน Telegram นะครับในแอป Telegram เดือนกุมภาต้นเดือนรับสมัคร บอกว่า ต้องการคนที่มีความเชี่ยวชาญคุ้นเคยกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และในข้อเสนอนั้นโอ้ห้องพักอย่างดีเลยนะมีห้องพักเดี่ยวอยู่ในโรงแรมมีอาหารเกาหลี เงินเดือนเนี่ยเหรอ8 ถึง 15 ล้านวอน ก็ ถ้าเป็นเงินอเมริกันเฉลี่ยเนี่ยก็ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 เหรียญ ต่อเดือน ก็ 2-3 แสนบาท เชื่อว่า เขาก็ดีใจสิเฮ้ยเงินเดือนดี ชีวิตดีทำเรื่องคอมพิวเตอร์ตัวเองช่ำชองอยู่แล้วก็เลยบินไปเขาส่งตั๋วเครื่องบินมาด้วยครับ ไปถึงก็ปรากฏว่าถูกพาไปที่นี่แหละศูนย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เสียนุวิวไปตรงเลยครับ พอเขาไปถึงบอกเฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้นี่ที่ตกลงกันไม่ใช่นี่ปรากฏว่าโดนทุบตีครับ ท่อเหล็ก แล้วหลังจากนั้นก็ส่งตัวไปอีกที่หนึ่ง เขาบอกว่าไอ้ศูนย์กลางเนี่ยมีรหัสเลยนะเหวินฉีหมายเลข10ไอ้หมายเลข10คือตึกที่10อาคารนี้น่ากลัวมาก อยู่ไหนปอยเป็ด ใกล้ชายแดนไทยเห็นไหมครับ ปอยเป็ดจากเสียนุวิวไปปอยเป็ดก็ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่แต่ว่าเขามีศูนย์ปฏิบัติที่แยกออกมา คนที่สอง บอกว่าเคยทำงานอยู่โฮจิมินห์ซิตี้ ที่เวียดนาม ถูกหลอกเหมือนกันเลยเงินเดือนดีชีวิตดีร่ำรวยงานสบาย ปรากฏว่าเข้าไปรับข้อเสนอ งาน โดยตำแหน่งชื่อเป็นผู้จัดการ Traffic IT ให้กับบริษัทออนไลน์ หลังจากบริษัทนั้นล้มละลาย ปรากฏว่าเขาเข้าไปเนี่ยคือเขาทำงานก่อนบริษัทนั้นไม่ใช่ หลอกลวงนะครับแต่ว่าบริษัทเป็นไอทีล้มละลาย ปรากฏว่าวีซ่าเขาก็หมดสิ ก็ถูกหลอกให้เขาไปร่วมปฏิบัติการที่กัมพูชา เข้าไปถึงปั๊บก็โดนล็อกตัว ทีนี้เขารู้ละเขาพยายามจะหนีปรากฏว่าถูกจับ แล้วถูกจับได้ก็ถูกขายให้อีกกลุ่มหนึ่งครับ <laughs> ขายกันในนี่แหละที่เขาเรียก human trafficking ค้ามนุษย์ ราคา 3,000 เหรียญนะ บอกว่าราคาเนี่ยจะขึ้นไปเรื่อยๆเป็น 3,000 เป็น 5,000 เหรียญ 8,000 เหรียญแต่ละครั้งที่ถูกย้ายตัวเนี่ยรปภ.คนหนึ่งก็บอกว่าถ้าคุณต้องการจะหนีจะจากไปที่นี่จ่าย 8,000 เหรียญ เห็นไหมว่ามีคอร์รัปชันในทุกขั้นตอน โอนย้ายขายคนไปก็ต้องเสียตังค์คุณจะหนีเหรอคุณก็ต้องจ่ายรปภ.เอารปภ.ก็มาไถเงินคุณอีก <laughs> นี่สิครับ บอกว่าถูกทรมานทุกวัน ก็บอกความเป็นอยู่นี่นะโหดร้ายไร้มนุษยธรรมโดยสิ้นเชิง บอกว่าถูกปฏิบัติยิ่งแย่กว่าหมาหรือไก่อีกนะ บอกว่า คน12คนใช้เตียงร่วมกัน2เตียง กินบะหมี่มื้อเดียวต่อวัน ทำงานกลางวัน มีโซ่ล่ามข้อเท้า ใส่กุญแจมือในเตียงเวลากลางคืนด้วยโอ้ นี่คือเป็นห้องทรมานที่น่ากลัวที่สุด ปรากฏว่า เหยื่อรายนี้ถูกแขวนจากเพดาน ถูกช็อกด้วยกระบองไฟฟ้าที่ต้นขา และหมดสติในห้องมืดไม่มีแสงหรืออากาศ แยกแยะไม่ถูกตอนนี้เป็นกลางวันหรือกลางคืน บอกว่า ชายชาวจีนที่พยายามหลบหนีถูกทุบตีหมายความว่ามีคนอื่นที่เป็นจีนด้วยก็มีพยายามจะหนีถูกตีตายต่อหน้าต่อตานี่ คืออีกคนหนึ่งที่เราทั้งหมดนี้ต้องการให้เห็นนะครับว่ามันเลวร้ายโหดร้ายทารุณอย่างไร ไทยเราไม่ควรจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีกครับ ฉะนั้นความพยายามของไทยเราจะต้องไประดับนานาชาติต้องประณาม และต้องมี action ในระดับอาเซียน เพราะว่าตอนนี้เวียดนามเอ่ย <coughs> ลาวเอ่ยเกาหลีใต้เอ่ย หลายหลายประเทศก็บอกว่าเฮ้ยปล่อยไปอย่างนี้ตายแน่นอน ชื่อเสียงคนก็ไม่มีใครเขาจะมาเที่ยวหรือมาลงทุน มีหนำซ้ำยังทำให้เกิดภาวะที่ต้องบอกว่า นี่มันโลกมนุษย์เหรอ แล้วทำไมปล่อยให้เกิดขึ้นได้มีหนำซ้ำรายงานจากอเมริกาจาก FBI และจากกระทรวง ยุติธรรม ของอเมริกายังบอกว่าไอ้เงินเหล่านี้ มันไปสร้างประโยชน์ให้กับนักการเมือง ที่กัมพูชาแถวนั้นมันไม่ใช่แค่แก๊ง ต้มตุ๋นอย่างเดียวนะ แก๊งเหล่านี้มันโยงกับอำนาจรัฐ มันถึงทำได้ไง นี่ครับ ดังนั้นเรื่องนี้ยิ่งวันข้อมูลยิ่งมีออกมา และมีหลักฐานทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับ มีพยานเหยื่อที่ให้การได้ ฉะนั้นต้องจัดการในระดับภูมิภาคระดับโลกจริงๆ ครับ อาจารย์เอไหนลองเล่าสิครับว่าสื่อเกาหลีเนี่ยที่อาจารย์เอไปอ่านมารวบรวมมาเนี่ยรายละเอียดของความชั่วร้ายมันเป็นยังไงครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เหมือนฝันร้ายที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เป็นเรื่องของชายชาวเกาหลีสองคนที่รอดชีวิตออกมาจากขุมนรกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา นี่คือการเปิดโปงโลกอาชญากรรมที่ต้องบอกว่า โหดร้ายเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้จริง ๆ ครับ แค่ประโยคสั้นๆ ประโยคเดียวครับ ผมยังผวาอยู่ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงลูกกุญแจหมุน โห คำพูดนี้มาจากหนึ่งในผู้รอดชีวิตนะครับ มันบอกเราได้ทุกอย่างเลยว่าฝันร้ายที่เขาเจอมามันหนักหนาสาหัสแค่ไหน แค่เสียงกุญแจหมุนแก๊กเดียวเนี่ย มันเหมือนเป็นสวิตช์ที่พาเขากลับไปสู่ความทรงจำอันเลวร้าย ทั้งการถูกทุบตี การถูกทรมาน ความรู้สึกสิ้นหวัง มันไม่ใช่แค่ความกลัวธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือแผลใจลึกๆ ที่มองไม่เห็น ที่มันจะอยู่กับเขาไปตลอด เรามาเริ่มกันที่ฉากปฏิบัติการช่วยเหลือกันก่อนเลยนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองสีหนุวิลล์ ประเทศกัมพูชาครับ ในวินาทีที่ตำรวจบุกเข้าไปช่วยชายชาวเกาหลีสองคน ที่เราจะขอเรียกแทนว่าคุณ A กับคุณ B สภาพของทั้งคู่ตอนนั้นคือมันน่าเวทนามากครับ ตัวสั่นตลอดเวลา แล้วก็แทบจะพูดจาไม่เป็นคำเลย คำถามคือ แล้วพวกเขาไปตกอยู่ในสภาพที่เรียกว่านรกบนดินแบบนั้นได้ยังไง เราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครั้งนี้กันครับ ดูภาพนี้สิครับ มันคือความแตกต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยจริงๆ ด้านซ้ายคือภาพฝันที่คุณ A เห็นในโฆษณารับสมัครงานบน Telegram โอ้โห สัญญาว่าจะให้เงินเดือนสูงลิ่ว มีที่พักหรูหราเหมือนโรงแรม มีอาหารเกาหลีให้กินด้วย แต่สิ่งที่เขาเจอจริงๆ คือด้านขวาครับ ถูกบังคับให้ทำงานต้มตุ๋นออนไลน์ ถูกทุบตีด้วยท่อเหล็ก แล้วก็ได้กินแค่บะหมี่วันละมื้อ ถูกขังไว้เหมือนไม่ใช่คน ส่วนคุณ B นะครับก็โดนหลอกมาเหมือนกัน แต่ที่มันเลวร้ายไปกว่านั้นอีกก็คือ เขาถูกซื้อขายส่งต่อกันเหมือนเป็นสิ่งของเลยครับ ราคาค่าตัวของเขาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ถูกย้ายแก๊ง จาก 3,000 เป็น 5,000 เป็น 8,000 ดอลลาร์ ถึงขนาดมียามมาบอกเขาเลยนะครับว่าถ้าอยากออกไปเนี่ยต้องหาเงิน 8,000 ดอลลาร์มาจ่าย บวกกับค่าอาหาร ค่าที่พัก ค่าใช้จ่ายบ้าบออะไรอีกก็ไม่รู้ที่พวกนั้นอุปโลกน์ขึ้นมา เพื่อให้หนี้มันพอกพูนจนไม่มีวันใช้หมด เอาละครับ ทีนี้เราจะพาเข้าไปดูใจกลางของฝันร้ายครั้งนี้กัน ว่าชีวิตข้างในอาคารที่ถูกเรียกว่าเหวินฉีเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ สถานที่ที่พวกเขาถูกขังอยู่เนี่ยมันมีชื่อเรียกว่าเหวินฉีครับ ซึ่งมันเป็นคำภาษาจีนที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้เรียกอาคารของพวกมัน คือมันไม่ได้มีแค่ในกัมพูชานะครับ แต่มันเป็นเครือข่ายอาชญากรรมขนาดใหญ่มาก ที่แผ่ขยายไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย นี่มันแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่แค่แก๊งเล็กๆ แต่เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติของจริง นี่คือคำพูดของเหยื่อนะครับ ที่สะท้อนให้เห็นเลยว่าพวกเขาถูกลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์มากแค่ไหนในแต่ละวัน มันไม่ใช่แค่การทำร้ายร่างกายนะ แต่มันคือการทำลายศักดิ์ศรีความเป็นคนจนไม่เหลือชิ้นดีเลย ลองนึกภาพตามนะครับ สภาพความเป็นอยู่ที่มันเลวร้ายเกินจะบรรยาย คน 12 คนต้องนอนเบียดกันบนเตียงแค่สองเตียง ตอนกลางวันก็ถูกล่ามโซ่ที่ข้อเท้า พอกลางคืนก็นอนโดยที่ถูกใส่กุญแจมือติดไว้กับเตียง แถมยังมีห้องพิเศษที่ชื่อว่าห้อง G106 ที่ใช้เป็นห้องทรมานโดยเฉพาะ และที่มันโหดร้ายที่สุดเลยก็คือ การต้องทนเห็นคนอื่นถูกซ้อมจนตายไปต่อหน้าต่อตา แล้วก็โดนขู่ว่าถ้าคิดจะหนีแล้วก็ชะตากรรมก็จะเป็นแบบเดียวกันนี่แหละ เรื่องเล่าของคุณเอที่น่าขนลุกมากไปกว่านั้นอีกก็คือ เขาถูกบังคับให้ไปทำความสะอาดคราบเลือดของเหยื่อคนอื่นที่เพิ่งถูกทรมานมา คือมันเป็นการทำลายสภาพจิตใจกันแบบเลือดเย็นที่สุดแล้วครับ เขาบอกว่ากลิ่นคาวเลือดที่ติดมือเนี่ย มันอยู่เป็นสัปดาห์เลย มันคือสิ่งที่ตอกย้ำฝันร้ายที่เขาต้องเจออยู่ทุกวัน เป็นแผลในใจที่ฝังลึกและลบออกไปได้ยากมาก แต่ถึงแม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังสุดๆ นะครับ พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่าพวกเขาวางแผนหนีกันยังไง ซึ่งต้องใช้ทั้งความกล้าและไหวพริบอย่างมากเลย ความพยายามครั้งแรกเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมครับ ตอนนั้นคุณเอฉวยโอกาสแอบส่งข้อความขอความช่วยเหลือ แต่ก็โชคร้ายถูกจับได้ซะก่อน ผลที่ตามมาก็คือการถูกลงโทษอย่างหนัก ถูกล่ามโซ่ติดเตียงนานเป็นเดือนเลยครับ ได้เข้าห้องน้ำแค่วันละครั้งเดียวเท่านั้น แต่พวกเขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ และนี่คือแผนการครั้งที่ 2 ที่ต้องบอกว่าทั้งฉลาดและเสี่ยงตายมากๆ พวกเขาใช้ช่องโหว่เล็กๆ ของระบบ Wi-Fi ที่ปกติจะถูกตรวจสอบอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ซ่อนข้อความที่มีพิกัดของตัวเองเนี่ยไว้ในโฟลเดอร์ส่งถึงตัวเองในอีเมล จากนั้นคุณเอก็แอบส่งข้อมูลล็อกอินให้ครอบครัวที่เกาหลี ซึ่งทางครอบครัวก็รีบเอาเรื่องนี้ไปแจ้งสำนักงานของ สส ทันที จนนำไปสู่การประสานงานช่วยเหลือในที่สุด แล้วในที่สุดครับ หลังจากที่ถูกกักขังอยู่ในนรกนานถึง 160 วันเต็มๆ แผนการของพวกเขาก็สำเร็จ ตำรวจท้องถิ่นบุกเข้าช่วยเหลือทั้งสองคนออกมาได้อย่างปลอดภัย มันเป็นช่วงเวลาที่ทั้งโล่งใจทั้งดีใจจนบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ถูกเลยครับ แต่ถึงแม้จะได้รับอิสรภาพแล้ว เรื่องราวของพวกเขาก็ยังไม่จบลงง่ายๆ นะครับ และเรื่องนี้มันได้เปิดโปงให้เห็นวิกฤตการค้ามนุษย์ที่มันมีภาพรวมใหญ่กว่าเรื่องของคนแค่สองคนอย่างมหาศาลเลย ประเด็นที่สำคัญมากๆ เลยก็คือ แม้จะรอดออกมาแล้ว แต่ฝันร้ายยังไม่จบนะครับ
ครับ
พวกเขายังกลับบ้านได้ไม่ทันที ตอนนี้ยังต้องอยู่ในความดูแลของตำรวจกัมพูชา ในฐานะพยานปากสำคัญของคดี พาสปอร์ตก็ถูกแก๊งยึดไปอีก ทำให้การจะกลับไปหาครอบครัวที่เกาหลีเนี่ย มันยังเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนเลยครับ สิ่งเดียวที่พวกเขาต้องการในตอนนี้ไม่ใช่เงินทองอะไรทั้งนั้น แต่คือการได้กลับบ้านไปเจอหน้าครอบครัวอีกครั้ง และนี่คือตัวเลขที่น่าตกใจมากๆ ครับ คุณเอประเมินว่าอาจจะมีชาวเกาหลีอีกอย่างน้อยเป็นพันคน ที่ยังติดอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขา ซึ่งตัวเลขนี้มันสูงกว่าตัวเลขทางการที่เคยมีรายงานไว้แบบเทียบกันไม่ติดเลย นี่คือขนาดของปัญหาที่มันใหญ่และน่ากลัวกว่าที่เราหลายคนคาดคิดไว้มากครับ แน่นอนครับว่าเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ระดับชาติไปแล้ว จนรัฐบาลเกาหลีใต้ต้องรีบส่งคณะทำงานเฉพาะกิจ ที่นำโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกระทรวงการต่างประเทศ เดินทางไปกัมพูชาโดยด่วนเลย เพื่อประสานงานช่วยเหลือ แล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาที่ต้นตอ เรื่องราวการรอดชีวิตของคนทั้งสองคนนี้ มันก็เหมือนเป็นแสงสว่างเล็กๆ ท่ามกลางความมืดมิดนะครับ แต่มันก็ทิ้งคำถามที่สำคัญและน่ากังวลมากๆ เอาไว้ว่า ในเมื่อยังมีเหยื่ออีกเป็นพันๆ คนที่ยังติดอยู่ในนั้น พวกเขาจะได้รับความช่วยเหลือเมื่อไหร่ แล้วใครจะเป็นคนต่อไปที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่ออิสรภาพของตัวเอง นี่คือวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่ยังคงดำเนินต่อไป และก็ต้องการความสนใจจากพวกเราทุกคนอย่างเร่งด่วนที่สุดเลยครับ
ขอบคุณมากอาจารย์เอ นี่ครับ นี่คือรายละเอียดที่มาจากสื่อเกาหลีนะครับ สื่อเกาหลีเขาเดือดร้อนมาก เขาลงมาปั๊บเขาไปหาข้อมูล เพราะว่าเหยื่อเหล่านี้แหละ คือสตอรี่ที่ทำให้กัมพูชาจะต้องตอบคำถาม กัมพูชาบอกนี่มีจำนวนหนึ่งนะ ชาวเกาหลีเขาไม่ใช่เป็นเหยื่อ เขาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด เกาหลีบอกเอามาเลย เอามาเลย เราจะสอบเอง เพราะว่าเกาหลีใต้ไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อว่ากัมพูชาจะสอบสวนเองอย่างจริงจัง เพราะว่าถ้าหากเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเนี่ย มันก็อาจจะเข้าล็อกว่าผู้มีอำนาจในกัมพูชาไม่ต้องการจะจัดการกับพวกแก๊งเถื่อนเหล่านี้ เพราะว่าผู้มีอำนาจได้ประโยชน์ คอร์รัปชันที่มันเกิด จะเป็นตำรวจก็ดี จะเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็ดี หรือจะเป็นทหารก็ดี หรือจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ต้องไปจัดการนั้นเนี่ย เขาได้ประโยชน์ ฉะนั้นเขาอาจจะรอให้คลื่นลมสงบก่อน แล้วเขาก็กลับไปทำเหมือนเดิมอีก เพื่อให้ประโยชน์กับตัวเอง นี่เลยครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องเห็นเลยว่ามันเกิดภาวะที่ไทยเราจะต้องเป็นหัวหอกในเรื่องนี้จริงๆ จะปล่อยให้สถานการณ์มันเสื่อมทรุดหรือว่าปล่อยไปเฉยๆ คือทำแบบเดิมไม่ได้แล้วครับ ทำแบบที่เป็นปกติคือออกข่าวเสร็จแล้วก็หายไป แล้วเดี๋ยวมันก็กลับมา นี่จะกลับมาเมียวดีทางพม่าก็กลับมานะครับ แล้วถ้าโดนปราบฝั่งนี้ก็จะหนีมาฝั่งโน้น โดนปราบจากฝั่งกัมพูชาหนีไปพม่าชั่วคราว หนีไปเมียวดีชั่วคราว ทางโน้นโดนปราบก็ทางนี้ก็หนีมาทางนี้อีก นี่เลยครับ นี่คือสถานการณ์ที่น่ากลัว น่าตกใจเป็นอย่างยิ่งครับ จำเป็นจะต้องนำไปสู่ความชัดเจนในนโยบายให้จงได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ